สถานการณ์โควิด สิบเก้า ในจังหวัดอุดรธานีสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์การระบาดที่ สิบ ระหว่างวันที่ ห้า มีนาคมถึง สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบผู้ติดเชื้อในจังหวัดอุดรธานีเพียง หก ราย ซึ่งพบในพื้นที่อำเภอเมืองทั้งหมด และที่ยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลมี หนึ่ง ราย ตัวเลขผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พันสามสิบแปด ราย สัปดาห์นี้ไม่มีผู้เสียชีวิต ทำให้ยอดผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบเก้า ราย โดยตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นมา จังหวัดอุดรธานีมีผู้ติดเชื้อโควิดไปแล้ว หนึ่งร้อยสิบ ราย มีผู้เสียชีวิต ห้า ราย กระทรวงสาธารณสุขแนะนำ สี่ ข้อลดความเสี่ยงจากโควิด สิบเก้า คือ หนึ่ง ฉีดวัคซีนป้องกันอย่างน้อย สี่ เข็ม หากเกิน สี่ เดือนต้องฉีดเข็มกระตุ้น สอง ผู้สูงอายุเลี่ยงการทำกิจกรรมกับคนหมู่มาก สาม ผู้สูงอายุผู้มีโรคเรื้อรัง หญิงตั้งครรภ์ที่ยังไม่ได้รับวัคซีนเข็มสุดท้ายนาน หก เดือน หากเริ่มมีอาการป่วยให้รีบพบแพทย์ทันที และข้อ สี่ สวมหน้ากากอนามัยในที่สาธารณะ เช่นโรงพยาบาล ห้างสรรพสินค้า หรือเมื่ออยู่ใกล้ผู้สูงอายุ